ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเรื่องการหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักโดยการตั้งคูณนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดสองหน้า เดี๋ยวครูพาทำหน้าละสามข้อนะคะ เริ่มที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ข้อหนึ่ง แปดสิบหกคูณเก้าสิบสอง เขาเขียนจำนวนบางจำนวนมาให้เราแล้วนะคะ ซึ่งสองคูณหกได้สิบสองนะคะ เขาใส่สองมาให้เราแล้วทดหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วต่อไปสองคูณแปดได้เท่าไหร่คะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะคะ ตัวตั้งหมดแล้วเราก็เขียนเลย แล้วคราวนี้เราจะใช้เก้าคูณ ซึ่งเก้าคือเก้าสิบนะคะ ใส่ศูนย์หนึ่งตัว เขาใส่มาให้เราแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาเก้าคูณหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ใส่สี่ทดห้าใช่ไหมคะ ทดไว้ตรงนี้ ตัวนี้ใช้ไปแล้วนักเรียนขีดแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไป เก้าคูณแปด เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง แล้วทดอีกห้าเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งเขาใส่มาให้เราแล้วนะคะ หน้าที่ของเราที่เหลือก็คือเอาสองบรรทัดนี้ทำไมกันคะ บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย สอง เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดทดหนึ่งเป็นเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดไม่มีตัวบวกนะคะ คำตอบของเราคือ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราดูข้อสองนะคะ ข้อสองโจทย์ของเราคือ หกสิบเจ็ดคูณเจ็ดสิบสาม เริ่มต้นนะคะ ต้องเอานี่คูณกันใช่ไหม แล้วก็ต่อด้วยสามคูณหกนะคะ สามคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสองนะคะ ต่อไปสามคูณหก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ทดสองเป็นยี่สิบนะคะ ต่อไปเราจะใช้เจ็ดคูณ ซึ่งเจ็ดคือเจ็ดสิบใช่ไหม ต้องใส่ศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ อย่าลืมนะ เจ็ดคูณเจ็ดค่ะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใส่เก้า เขาใส่มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ทดสี่ไว้ข้างบนนะคะ ต่อไป เจ็ดคูณหกค่ะ เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง ทดอีกสี่เป็นสี่สิบหก นะคะ แล้วก็บวกกันได้หนึ่งได้เก้าได้แปดได้สี่นะคะ คำตอบของเราก็คือ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ มาดูข้อสาม ข้อสามคือ เก้าสิบห้าคูณหกสิบสาม ตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามคูณห้าได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณเก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด ทดหนึ่งเป็น ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปหกต้องไปคูณห้านะคะ เป็นหกสิบใช่ไหม ใส่ศูนย์ให้แล้วเรียบร้อย หกคูณห้าได้เท่าไหร่คะ หกห้าสามสิบ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ ต่อไปหกคูณเก้า เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ ทดอีกสามเป็น ห้าสิบเจ็ด นะคะ คราวนี้เอาสองบรรทัดนี้บวกกัน ห้าบวกศูนย์ได้ห้า แปดบวกศูนย์ได้แปด สองบวกเจ็ดได้เก้า ห้าไม่มีตัวบวกนะคะ คำตอบของเราคือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ หน้านี้เหลืออีกสามข้อให้นักเรียนลองทำ เราไปดูหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากันค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะ เดี๋ยวครูพานักเรียนทำสองข้อ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อที่เหลือเอง มาดูที่ข้อห้ากันนะคะ ข้อห้าโจทย์ของเราคือ หกสิบหก คูณห้าสิบสี่ นะคะ ตัวตั้งคือ หกสิบหก นักเรียนเขียนเลย คูณห้าสิบสี่ เขียนให้ตรงหลักนะคะ ขีดเส้นหนึ่งเส้น คราวนี้ใครคูณกันก่อนคะ สี่คูณหกก่อนใช่ไหม หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสองนะคะ คราวนี้หกสี่อีกแล้ว ยี่สิบสี่ ทดสองเป็น ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปห้าต้องไปคูณหก แต่ห้าคือห้าสิบนะคะ เราก็เลยใส่ศูนย์ไปหนึ่งตัวเลย ห้าคูณหกค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ ต่อไปห้าหกอีกแล้ว ห้าหกเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ห้าหกสามสิบ ทดอีกสามเป็น สามสิบสามนะคะ ขีดเส้นหนึ่งเส้นแล้วบวกกัน สี่บวกศูนย์ได้สี่ หกบวกศูนย์ได้หก สองบวกสามได้ห้า สามไม่มีตัวบวก คำตอบของเรานะคะคือ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต่อไปไปดูข้อหกนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันให้นักเรียนหยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็ค่อยๆท่องสูตรคูณตามครูนะ ตัวตั้งของเราคือ เจ็ดสิบเก้า คูณ หกสิบสอง นะคะ เราจะต้องเอา สองคูณเก้า แล้วก็ สองคูณเจ็ด ใช่ไหม สอง เก้า เท่าไหร่คะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง ต่อไป สองคูณเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ทดหนึ่งเป็น สิบห้า นะคะ แล้ว หกสิบ ไปคูณ เจ็ดสิบเก้า ใส่ศูนย์ หนึ่งตัว หกคูณเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ใส่สี่ทดห้า นะคะ หกคูณเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง ทดอีกห้าเป็น สี่สิบเจ็ด ขีดเส้นหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเอาสองบรรทัดนี้รวมกันได้ แปด เก้า แปด สี่ ขีดเส้น สองเส้น คำตอบของเราคือ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะคะ เดี๋ยวหน้านี้เหลืออีกสี่ข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ